เพื่อนๆเคยดูหนังภาษาอีสานเหล่านี้หรือเปล่า
มึงเป็นไผ
กูเป็นศูนย์ กูเป็นศูนย์ศูนย์กูศูนย์ในมึง กูศูนย์ในเครื่องแต่ผากูศูนย์ในแฟบกูศูนย์ในโลกนี้
มามือนี่บ่ย่านผีดอกเด้อมามือนี่บ่ย่านผีดอกเด้อแห้งอยากเจออยากทรมาหลดเด้อผี
มึงที่หลอกกูบ่ตำหนิอยู่บ่อ้าว
วันนี้ เอส พี วาย จะพามาเปิดดูรายได้หนังไทยในภาษาอีสานว่าภาพยนตร์ที่ใช้ภาษาถิ่นจะทำรายได้ขนาดไหนในประเทศไทยถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยดีกว่ากับเจ็ดอันดับหนังภาษาอีสานที่ทำเงินสูงสุดตลอดกาล ที่สุดของที่สุดจะเป็นเรื่องไหนเรื่องที่เพื่อนๆคิดหรือเปล่าไปติดตามกัน
อันดับที่เจ็ด
ไทบ้าน The Series สองจุดหนึ่ง
รอดเอาเสื้อให้กูแน่ รอด
เอามานี่แม่ปิดประตูกัน
รอดสี่คู่
ภาคต่อจากไทบ้าน The Series โดยในภาคนี้จะเล่าเรื่องราวของเฮียป่องที่ต้องการอยากจะสร้างแบรนด์ผักออร์แกนิกเป็นของตัวเองหรือในหนังจะเรียกว่าสโตผักส่วนเซียงก็หนีไปบวชเพื่อจะลืมใบข้าวรักแรกที่เขาไม่มีวันลืมเลือน โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ก็กวาดรายได้ไปกว่าหกสิบแปดล้านบาท
มึงต้องเป็นคนที่ควบคุมความหักบ่แม่นให้ความหักควบคุมมึงเออ บักบ้า
อันดับที่หกสมพักเสียน
พาน้ำอุ่นเลยค่ะอย่าลืมฉันเรื่องค่ะหลวงพี่อย่าลืมฉัน
เป็นเรื่องเล่าของหนุ่มไทยบ้านอย่างเซียน ที่กำลังคบหาดูใจกับแสงระวีหรือส้มมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วแหละจนในที่สุดส้มได้เข้าไปทำงานที่กรุงเทพแต่สุดท้ายแล้วเขาก็กลับมากับหนุ่มกรุงเทพที่มีชื่อว่าจักรพันธ์หรือจากแฟนใหม่ของส้มที่กำลังจะแต่งงานกันนั่นเอง เซียนก็เลยอกหักใจสลายไปเลยทีเดียวโดยภาพยนตร์เรื่องนี้กวาดรายได้กว่า เจ็ดสิบสี่จุดเก้า ล้านบาท
เออ อ่ะอ่ะ
อันดับที่ห้าแหยมยโสธรสอง
คุณแม่ครับเอ่อพุทรานี่ภาษาอีสานเขาเรียกว่าอะไรครับ
บักท่านค่ะ
สับปะรดเหรอครับผม
บักนาดค่ะ
ฝรั่งเหรอครับ
บักซีดาค่ะขนุน
บักมี่
น้อยหน่า
บักเขียบ
แตงโม
บักโม่
อืมคุณฝรั่งนี่เก่งนะคะ
ภาพยนตร์ไทยที่ใช้ภาษาถิ่นอีกหนึ่งเรื่องเป็นภาคต่อจากแหยมยโสธรภาคแรกเนื้อเรื่องก็จะดำเนินเรื่องมาอีก ยี่สิบ ปีหลังจากภาคแรกแต่ยังมีความสนุกสนานความฮาและที่สำคัญสีของภาพยนตร์นี้ฉูดฉาดจริงๆจึงทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้กวาดรายได้มากกว่า เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าเจ็ด ล้านบาท
ราหูสิอมจันทร์
ราหูบ่เคยอมจันทร์มีแต่มันอมกู
เจ้าก็อมติ
โอ้ยเขาเอาหยอกกันซื่อดอกไผสิกล้ามันเข้ม
อันดับที่สี่ ไทบ้านเดอะซีรีส์ สองจุดสอง
เป็นไงที่รักเฉียบขาดบ่ แฟบกับแฟบฟรีไฟกับไฟฟรีจีวรพระบนามบัวพามาสักตำรวจหัวหล่นโยนลงเครื่องรถซักหอดวัดซักหอดกุฏิ
ต่อจากไทบ้านเดอะซีรีส์ สองจุดหนึ่ง สโตร์ผักในฝันของเฮียป่องก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างโดยมีผู้ช่วยนักธุรกิจหนุ่มอย่างจ่าลอดช่วยงานอย่างขยันขันแข็งเพราะอยากสร้างเนื้อสร้างตัวให้มั่นคงสมกับหน้าตาส่วนพระเสียงนั้นเพิ่งสงบจิตสงบใจจากรถพระธรรมได้ไม่นานต้องกลับมาใจสลายอีกครั้งเนื่องจากใบข้าวหรือแฟนเก่าของเขาต้องเสียชีวิต แค่เปิดตัวภาพยนตร์เรื่องนี้ก็สร้างกระแสไปทั่วประเทศและกวาดรายได้กว่า เก้าสิบเจ็ด ล้านบาท
คิดฮอดเจ้าแฮงจนหัวใจของอ้ายสิขาด เมื่อคนที่หัก จากไป บอกกลับคืนมา
อันดับที่สามแหยมยโสธร
ไอแยม ดอกบัวงามงามใจอยากได้อะ อยากได้อยากได้อยากได้
นั่นน่ะ ฮะอยากได้กระเด็ดเอาจักดอกกระเด็ดเอา
เรื่องราวของแหยมยโสธรภาคแรกเป็นเรื่องราวความรักของคู่รักสองคู่โดยคู่หนึ่งเจออุปสรรคจากป้าของฝ่ายหญิงส่วนอีกคู่ฝ่ายชายก็เล่นตัวเหลือเกินยากที่ฝ่ายหญิงจะชนะใจ จึงทำให้คนดูต้องลุ้นกันไปตามๆกันทั้งหมั่นไส้ทั้งสนุกโดยเรื่องราวทั้งหมดเกิดที่ภาคอีสานแน่นอนว่าใช้ภาษาอีสานเป็นหลักกวาดรายได้ไปกว่า เก้าสิบเก้าจุดหนึ่ง ล้านบาท
ตาเอ๋ผู้ใดเอ่ยทายเบิงดู
โอ้ยสั่งหาหน่อยดิเนาะอืม ปาตีน
อืมปาตีนบ่งามขนาดนี้ดอกทายไหมทายไหมติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
เอา ขี่กันคาก
อืมบอแมนคิดไหมทายไหม
เห็บหมา
อันดับที่สองร่างทรง ร่างทรงเป็นภาพยนตร์ไทยแนวระทึกขวัญสยองขวัญโดยเป็นการร่วมมือระหว่าง จี ดี เอช จากประเทศไทยและ Showbox จากประเทศเกาหลีใต้เป็นเรื่องราวการถ่ายทำสารคดีติดตามชีวิตที่สืบสายร่างทรงย่าบาหยันมาหลายชั่วอายุคนจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์เรื่องราวแปลกๆกับมิงโดยในเรื่องก็มีการใช้ทั้งภาษาไทยกลางและภาษาอีสานและที่สำคัญมีภาคต่อกับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า มิงที่กำลังอยู่ในขั้นตอนพัฒนาอยู่นั่นเอง ซึ่งภาพยนตร์ร่างทรงกวาดรายได้ที่เกาหลีใต้กว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท และกวาดรายได้ที่ประเทศไทยกว่า หนึ่งร้อยสิบสองจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท รวมเป็น สามร้อยหกสิบสองจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท
อีกไม่นานมันต้องหาย เดี๋ยวไอ้นี่มันก็ช่วยมัน
แม่ยังอยู่ในนั้นหรือเปล่าลูก เหี้ยอะไรอีแก
อันดับที่หนึ่งหนังภาษาถิ่นอีสานที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาล สัปเหร่อ
ความตายนี่ มันฆ่าเราได้แค่ครั้งเดียวเองเดะ แต่ความรักนี่ มันฆ่าเราไปเรื่อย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 จนกว่าเราสิตายพู้นเดะอ้าย
เป็นภาคแยกจากซีรีส์เรื่องไทบ้านเดอะซีรีส์โดยเรื่องจะเล่าเรื่องราวของเซียง หนุ่มชาวอีสานซึ่งสึกจากการบวช ก็ได้ทำงานใหม่จากการชักชวนให้กลายมาเป็นสัปเหร่อและเขาก็ไม่ลืมความสัมพันธ์รักเก่าของเขาถึงแม้ว่าใบข้าวจะเสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับเสียงชมและการยอมรับจากภาคอื่นๆทั่วประเทศ
อีผีบ่ดี อีผีผีบ้า มึงหลอกกูเฒ่า มึงบ่มีทางเจริญดอก ข่วยเอ้ย
และคนที่น่าชื่นชมและยกย่องมากที่สุดน่าจะเป็นผู้กำกับอย่างทิติศรีนวลหรือต้องเต ที่เรียกได้ว่าลูกพี่เขาทุ่มสุดตัวกับภาพยนตร์เรื่องนี้แบบสุดๆ ทั้งไปทดลองถอดจิตด้วยตัวเองบ้าง ทดลองใช้ชีวิตแบบคนบ้า เพื่อที่จะได้เข้าใจบทบาทของโรเบิร์ตหรือคนไร้สติในภาพยนตร์ไทบ้าน ทั้งการ research การเป็นสัปเหร่อเอาเป็นว่าทั้งเรื่องนี้ประสบความสำเร็จได้ต้องยกความดีความชอบให้กับผู้กำกับที่มีชื่อว่าทิติศรีนวลคนนี้เลยแหละ ปรบมือ ปัจจุบันก็กำลังกวาดรายได้ทะลุทะลวงไปกว่า ห้าร้อย ล้านบาท สุดยอดจริงๆ และขณะนี้ยังอยู่ในโรงภาพยนตร์ทุกคนสามารถหาดูได้ในโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศ แล้วภาพยนตร์ที่เพื่อนๆชื่นชอบมากที่สุดคือเรื่องไหนอย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ เพื่อจะเจอคนที่ชอบหนังเรื่องเดียวกันก็ได้ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ เอส พี วาย ทำคลิปต่อไปด้วยนะ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ